สวัสดีค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ขอขอบคุณ กสทช.ที่ให้เกียรติเชิญมหาวิทยาลัย เข้าร่วมในโครงการส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึง และใช้ประโยชน์ทางดิจิทัล อย่างหลากหลาย เท่าเทียม แล้วก็เท่าทัน ในฐานะสถาบันการศึกษา ดิฉันอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าสังคมไทยเราผ่านการเปลี่ยนแปลงสองช่วง ก็คือ Literacy และ Media Literacy ในอดีตเรามีปัญหาว่าประชาชนของเราอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ที่เราเรียกว่า Illiteracy ซึ่งก็จะกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้อาจจะถูก หลอกลวงได้ง่าย ตอนนี้เราผ่านภาวะนั้นแล้ว แต่เรากำลังก้าวเข้าสู่ปัญหาที่เรียกว่า Media Literacy ก็คือเราเข้าถึงสื่อได้ เราใช้สื่อเป็น แต่เราอาจจะไม่รู้เท่าทันสื่อ เพราะสื่อปัจจุบันแฝงข้อมูลที่มาทั้งจริงเท็จ และก็กึ่งจริงกึ่งเท็จ โดยเฉพาะในแวดวงอย่างเช่น ทางด้านการเมือง การค้า การโฆษณา แล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ ดิฉันก็หวังว่าโครงการนี้จะช่วยให้ประชาชนของเราสามารถที่จะรู้เท่าทันสื่อ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมยุคดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็มีคุณค่าขอบคุณค่ะ